คนสวยหนูเป็นแมวอยู่บ้านย่าของหนูค่ะ
แต่มันออกมาเล่นข้างนอก
หนู มาเล่นข้างนอกกับพี่พี่น้องน้อง
เล่นกับใคร
โอ้เล่นเล่นกันเล่นกับไอ้จี๊บยามูหรือไอ้ถุงทองครับ
สวัสดีค่ะถุงทอง ถุงทอง
สวัสดีครับ
ถุงทอง
สวัสดีครับผมชื่อถุงทองผมกำลังมองหาไอ้ข้ออยู่ผมกำลังมองไอ้ข้ออยู่ผมก็ยังอยากเล่นกับไอ้ข้อเลยสวัสดีครับผมชื่อข้อ
ถุงทอง
ผมเป็นหมาแถวแถวบ้านนี้ครับ ผมชอบกัดกับหมาตัวอื่นครับ กัดกับหมาตัว
น่ารักน่าจังเลย
ผมรู้สึกมีความสุขมากกับการกินดินครับ มีความสุขกับการกินดิน
ขอบคุณครับ
เอามาตี อียุงสโก
คนสวย
อีปีดุง
หนูชื่อคนสวยอะคะ
อีปีอื
คนสวย
วิธีค่ะคนสวยหน่อย
คนสวย
อันนี้ค่ะหนูที่ร้านไหน หนูเป็นแมวแถวแถวบ้านเหมือนเดิมกำลังมองคุณข้อ เขากำลังกินดินอยู่เขากำลังหาดินโป่งกินอยู่จ้ะ เขาเป็นหมาอ้วน
คนสวย คนสวยคะคนสวย
หนูเป็นแมวอ้วน สวัสดีครับผมติ๊มละมุย
ขึ้นตอน
ผมเป็นแมวอ้วน
ถุงทอง ถุงทอง
ผม ผมชื่อถุง
ถุงทอง
ชื่อจริงผมชื่อถุงทอง